สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันเลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลา สองทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของสเปอร์นะครับเปิดสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมหลังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา สี่ เกม โดยทางเจ้าบ้านนั้นชนะ สาม เสมอ ศูนย์ และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์ผลคือนิวคาสเซิลแพ้คาบ้านไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสาม ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า และแพ้ สี่ เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับสแกนดิจาเปิดบ้านพ่ายกับสเปอร์ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสาม ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันนะครับพวกเขาชนะ เก้า เสมอ สาม และแพ้ แปด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สาม เสมอ ศูนย์ และแพ้ สอง เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการคาราบาวคัพของประเทศอังกฤษนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับมอร์แคมนะครับเปิดบ้านพ่ายกับนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อเจ็ดเลยทีเดียว และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่สเปอร์ต่อลูกควบลูกครึ่งครับผมหากดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าฟอร์มนั้นค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวผมจึงขอมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา สี่ เกมนั้นทางเจ้าบ้านอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นชนะไปถึง สาม เกมเลยทีเดียวและในวันนี้จากการที่สเปอร์ต่อมาลูกควบลูกครึ่งนั้นผมเชื่อได้ว่าสเปอร์สามารถทำได้ขอเชียร์ไปที่สเปอร์ครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน สาม ลูกนะครับผมเชื่อได้ว่าในเกมนี้จะเป็นสกอร์ต่ำครับผมขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำ เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมเลือกไปที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสผมเลือกไปที่คู่ระหว่างโมนาโกเปิดบ้านรับการมาเยือนของสตาร์บูคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลา สองทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของโมนาโกนะครับเปิดสนามสตาร์ทหลุยเดอร์นะครับรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของสตาร์บูครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสี่เกมโดยทางเจ้าบ้านนั้นไม่สามารถชนะได้เลยทำได้ดีสุดเพียงแค่เสมอหนึ่งเกมและแพ้ไปถึงสามเกมเลยทีเดียวโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับโมนาโกเปิดบ้านพ่ายกับสตาร์บูไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะ สี่ เสมอ สิบสอง และแพ้ สี่ เกมหากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนกันยายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับแลนเปิดบ้านรับการมาเยือนของโมนาโกผลคือแลนชนะโมนาโกไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับพวกเขาชนะ สาม เสมอ สิบสอง และแพ้ ห้า เกมหากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ และแพ้ไปถึง สี่ เกมเลยทีเดียวโดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนกันยายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับสตาร์บุกเปิดบ้านชนะดิชงไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่โมนาโกต่อครึ่งลูกเลยทีเดียวหากดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าเจ้าบ้านอย่างโมนาโกนั้นค่อนข้างดีกว่าเล็กน้อยแต่ในทางกลับกันครับจากสถิติข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสี่เกมนั้นทางเจ้าบ้านอย่างโมนาโกไม่สามารถชนะได้เลยทำได้ดีสุดเพียงแค่เสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามเกมในวันนี้จากการที่โมนาโกต่อมาครึ่งลูกผมเชื่อว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างขอเชียร์ที่โมนาโกดีกว่าและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐานสามลูกนะครับผมดูแล้วสถิติโมเมนตัมของสกอร์นั้นส่วนใหญ่ไปในทิศทางที่ค่อนข้างสูงขอเชียร์สกอร์สูงครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเยิร์น มิวนิคคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลา สองทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์นะครับเปิดสนามไรเน็กคาอารีนารังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของบาเยิร์น มิวนิคครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบริษัทพวกเขาพบกันมา ห้า เกม โดยทางเจ้าบ้านนั้นชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ และแพ้ไปถึง สี่ เกมเลยทีเดียว โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านพ่ายบาเยิร์น มิวนิกไปขาดลอยด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหกครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ และแพ้ ห้า เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ และแพ้ หนึ่ง เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับ อยู่ที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนกันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับ โคโลนเปิดบ้านพ่ายกับฮอฟเฟนไฮม์ด้วยสกอร์ สองประตูต่อสามครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ ยี่สิบ เกมรวดเลยทีเดียว หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดก็จะเห็นได้ว่าพวกเขานั้นชนะ ห้า เกมครับผม โดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับ อยู่ที่รายการยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับแข่งขันกันในสนามกลาง โดยบาเยิร์นมิวนิกพบกับเซบีย่าใน เก้าสิบ นาทีนั้นเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และต่อเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีบาเยิร์นมิวนิกชนะไป สองประตูต่อหนึ่งครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่บาเยิร์นมิวนิกต่อถึง สอง ลูกเลยทีเดียวหากดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าฟอร์มนั้นค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียว ผมจึงขอมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกมนั้น ทางทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกชนะไปถึง สี่ เกมเลยทีเดียว ในวันนี้จากการที่บาเยิร์นมิวนิกต่อมา สอง ลูกผมว่ามากไปขอเชียร์ไปที่ฮอฟเฟนไฮม์ดีกว่าครับผม และหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน สาม ลูกนะครับโดยส่วนใหญ่สกอร์ในคู่นี้นะครับจะไปในทิศทางที่ค่อนข้างสูง แต่ผมเชื่อได้ว่าในคืนนี้จะเป็นสกอร์ค่อนข้างต่ำขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใครส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจเพื่อนๆนั้นสามารถตามได้สวนได้ไม่ว่ากันครับผมและในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ